สบายดีครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกทุกท่านครับ ลุงแม็กพามาเบิ่งใบไม้ครับ ใบไม้แห้ง เยอะมากๆครับ คิดว่าเอาไปเฮ็ดอิหยังดีครับพี่น้องใบไม้แห้ง ถ้าเป็นพี่น้องเพื่อนๆชาว YouTube เนาะ คิดว่าเฮาสิเอาใบไม้แห้งจำนวนนี้ไปเฮ็ดอิหยังดีครับ ให้พี่น้องคอมเมนต์ทักทายแนะนำลุงแม็กได้ครับ ใบไม้แห้งเยอะมากครับ เราเอาไปทำอะไรดีครับ เต็มไปหมดแล้วนะครับ บนฝั่งนู้นก็มีนะครับ เยอะมากครับ แต่ถ้าเรามองเป็นศิลปะเนี่ยมันก็สวยงามดีเนาะ ใบไม้แห้ง เดี๋ยวจะมีพนักงานมากวาดใบไม้ครับ อีกไม่นานอีกประมาณสองถึงหนึ่งถึงสองสัปดาห์นี่แหละนะครับ จะเริ่มมีการมากวาดใบไม้แห้งจำนวนนี้เป็นกองเป็นกอง แล้วก็จะเอาไปหมักนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้ เยอะมากครับ เอาไปใส่ทุ่งนานะ เอาไปใส่ทุ่งนาได้ครับ เอาไปใส่ให้ใส่หน้าบ้านเฮาล่ะครับผม คือสีงามดีเนาะ ต้นไม้มันกำลังผลิใบครับ เพราะว่าอีกหนึ่งถึงสองเดือนก็จะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะครับ เดือนหน้าก็มีนาเข้าสู่ฤดูร้อนเต็มตัวนะครับ ฤดูร้อนก็จะมาพร้อมกันกับฤดูฝน พื้นที่ตรงนี้เห็ดออกครับ เห็ดออกเยอะมากครับ พาพี่น้องมาชมใบไม้แห้งครับ สำหรับคลิปนี้ลุงแม็กก็จะขอเก็บภาพบรรยากาศใบไม้แห้ง ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมคลิปของลุงแม็กจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับผม